สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คืออ่าวันนี้นะคะเรามีอาหารนะคะ เป็นเป็นพวกอาหารวีแกนนะคะ พวกที่วีแกนที่เขากินกันนะคะ ที่เป็นภาษาไทยก็จะวีแกนวีแกนนะคะ แต่ที่นี่เขาจะ พูดว่าวีแกนนะคะ แล้วก็คือช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนถ้าเราได้ขึ้นเขามันมีความจำเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะ มีอาจจะมีแบบว่ากินบ้างนะคะ ก็คือเว้นไปแล้วก็กินแบบไม่ได้เคร่งมากแบบมังสวิรัติจ๋าเลยที่แบบว่า ไม่กิน อาอาหารที่แบบว่าทำจากเครื่องปรุงที่ปรุงจากเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มีบ้างนะคะ เราเราจะไม่ทรมานร่างกายตัวเองขนาดนั้น แค่ละเว้นแบบพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูหมากาไก่
หมูหมากาไก่
ไก่อะไรอย่างนี้แบบประมาณ <laughs> หมาไม่นับนะคะ พวกหมูไก่เนื้ออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเว้นรวมถึงเนื้อปลาด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังจะกินไข่ไก่อยู่นะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่แบบว่าข้าวผัดไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวนะคะ แล้วถ้าเกิด มันก็มีอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยนึกอยากกินแบบ พวกเนื้อสัตว์บ้าง เพราะว่าปกติเราก็กินมาตลอดนะคะ ใช่ไหม แต่ทีนี้นะคะ ที่ ที่ห้างสรรพสินค้าที่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะเขาก็จะมีโซนที่แบบขายขายแบบว่าอาหารนะคะ เป็นโซนของพวกวีแกนเวกันนะคะ เลยนะคะ ที่แบบผลิตภัณฑ์ที่เขาไม่แบบว่า ผลิตภัณฑ์ที่เขาแบบไม่ไม่ทำมาจากเนื้อสัตว์ ไม่ทำมาจากสัตว์ไม่ไม่ปรุงแต่งใดๆเลยนะคะ มันก็สามารถทดแทนกันได้เนาะถ้าเกิดในช่วงที่เรางดทานเนื้อสัตว์ ถ้าเกิดเรามีอารมณ์ว่าอยากกินอะทำไงอะอะไรอย่างงี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ อย่างเมื่อวานเราก็กินไส้กรอกเป็นไส้กรอกเทียมไปนะคะ รสชาติมันก็โอเคนะ นี่นะคะเป็นอาอาหารนะคะวีแกนนะคะ ก็คือแบบว่าไม่ไม่ไม่ปรุงมาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะเออมันเวเวแกนมันจะแบบว่าสูงขึ้นไปกว่ามังสวิรัติอีกนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างมันจะไม่ทำมาจากสัตว์เนาะ อันนี้ทุกคนอาจจะพอทราบกันมาแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาทำมาเหมือนกับว่าหุยนี่ถ้าเกิดฉันอยากกินเบอร์เกอร์ฉันจะกินได้ยังไงที่ที่ห้างที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ คือแบบเขามีเป็นโซนขายเลยนะ เขาก็จะมีแบบอุ้ยมีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ มีแบบไก่เทียมนะคะ เป็นอันนี้ก็ทำเป็นเหมือนเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะคะ เป็นเหมือนเนื้อสัตว์มาเลย นะคะ แล้วก็ จะมีพวกไส้กรอก มีพวกชีส พวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ มีมีหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นอา อาหารหลายๆประเภทเหมือนกับว่าทำมาสำหรับคนที่เขาไม่ ที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์เลยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือเราก็จะกินตัวนี้แทนนะคะ ถามว่าราคามันสูงไหม ราคามันก็ ถามว่าอันนี้ อันนี้ประมาณหกฟรังก์นะคะ นี่นะคะ ก็มันก็โอเคนะ แล้วก็รสชาติมันเป็นยังไง รสชาติ มัน มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันเป็น มันเป็น อาหารที่เขาแบบปรุงแต่งมานะเนาะ ทำมาจากพืชนะคะ นี่นะคะ <laughs> แต่แบบพวกสีสันอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นไหมแบบเหมือน เหมือน เหมือนเนื้อสัตว์เลยเนาะ มันก็สามารถทดแทนกันได้พอให้หายอยากกันได้นะคะ แล้วอีกอย่าง เราก็ กินอะไรที่ต่างๆกันไปเนาะ แต่ละวันเราก็กินแบบเป็นส้มตำบ้าง กินไข่ต้มบ้าง ข้าวผัดบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็จะไม่เคร่งมากนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะไม่ให้เรากินน้ำปลา จะไม่ให้แบบว่าใส่แบบพวกอ่าเครื่องปรุงเลยอะไรเงี้ย มัน มันทำไม่ได้ <laughs> มันทรมานตัวเองกับกลายจะเป็นว่าบาปกันไปอีกเนาะ ก็เอาแบบว่าตัวเองสบายใจนะคะ เนาะ นี่แหละค่ะ ก็คือ การที่ละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ <laughs> เราก็มีอาหารที่มาทดแทนได้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารประเภทนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นชีสเบอร์เกอร์นะคะ เป็นชีสเบอร์เกอร์นะคะ แต่เราใช้เป็นเนื้อตัวนี้แทนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยดูหน้าตาของชีสเบอร์เกอร์ที่ฉันวันนี้นะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะน่ากินเหมือนเนื้อเนื้อแท้ๆเลยไหมนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะคะ
Stress-Identifikation.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับหน้าตาชีสเบอร์เกอร์ของดิฉันนะคะ หน้าตาก็โอเคพอใช้ได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครอยากลองนะคะ ก็ตามพวก ห้างสรรพสินค้าในสวิตเซอร์แลนด์เนาะเขาก็จะมีขายนะคะ ก็ลองไปหามาทานกันดูนะ แต่ว่าเออมันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะงดทานเนื้อสัตว์นะคะ เราก็หาผลิตภัณฑ์พวกนี้นะคะ มาแทนกันได้นะคะ ก็ลองทานกันดูเนาะมันก็โอเค มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ รสชาติมันก็ดีแปลกๆไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย